ชกนะครับ คู่ที่สองนะครับนะครับ มาแล้วก็มุมแดงยอดมนุษย์ต่อกุดน้ำใสนะครับเอาเสียงตบมือหน่อยครับให้กำลังใจลูกๆหน่อยครับนะ ส่วนมุมน้ำเงินก็จะเป็น
ค่ะมุมน้ำเงินเป็นแสนเก่งศิษย์เจ๊แดงนะคะ กรรมการผู้ชี้ขาดสำหรับคู่นี้ค่ะเป็นท่านอาจารย์ ชูชวนชูชื่นนะคะ
แล้วนะครับนี่ จะเป็นหนุมานไหมพระรามแผงสอนแล้วมาแล้วไอ้หนูเอ้ยมึงรับดีๆนะ เฮ้ยมึงเป็นยังไงโอ้ยหลบมีหลบมีหลบ เฮ้ยเอาไหมไม่ถูก เออครั้งที่สองถูกไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้หลบอีกเออเดี๋ยวมึงเจองานนี้ไม่รู้ใครเป็นใครครับ นี่แหละครับไม่ไม่ลงอีก มันยิงยังไงเนี่ยสามครั้งไม่ถูกมันจะไหวไหมเนี่ยสามยกเนี่ย ไอ้จับหักเลยอ้าวกระเซาละเอียดกันไปครับไม่เป็นไรเนาะ ศิลปะการระดับมวยครูมวยไทยนะครับเป็นศิลปะที่คู่มวยอาจจะไม่ตามรายการครับเนื่องจากว่าบางคู่อาจจะมาไม่ถึงนะครับยังมาไม่ทันนะครับ ต้องขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
มาดูบนเวทีต่อครับ
โอ้ครับ
ดูที่นวมนวมจะมีนวมสีดำสีแดงโอ้ยไม่ใช่สีแดงสีน้ำเงิน เออ ก็ว่ากันไป
แดดร้อนค่ะแดดร้อน
ครับเอ้า แดดมันร้อนนะครับ
สำหรับมวยคู่นี้นะคะเด็กๆจะชกกันสามยกสามพักสองนะคะเป็นคู่ที่สองของรายการนะคะถ้วยรางวัลค่ะมีรางวัลพิเศษนะคะ
เรามีรางวัลให้ด้วยนะครับวันนี้อ้าวมาดูยกที่หนึ่งครับ มาอยู่บนเวทีต่อครับอ่าเริ่มเลยครับอ้าวคู่ที่สองของเรานะครับทำได้ทำนะครับออกอาวุธได้ออกมาเลย ต่อยสามยกครับนะ วันนี้ นะครับยอดมนุษย์ต่อกุน้ำสายแดงครับแสนเก่งศิษย์เจ๊แดงครับอ้าว อาวุธหนักๆเริ่มออกมาแล้วว่ายังไงบ้างอ้าวเตะศอกขวา เอามาวงใน ยังอยู่คุกคีอยู่ยกที่หนึ่งมาถึงไม่รอพร่ำทำเพลงครับใส่เลยคู่นี้
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีค่ะท่านอาจารย์ชูชวนชูชื่นนะคะสี่ชอค่ะ
โอ้โห สี่จอนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับของไทยนะเอ้า
ค่ะ
เริ่มมาแล้วศอกก็เริ่มมีแล้วครับมุมน้ำมุมแดงครับ นะตี อ่ามันก็ ดูไม่ออกนะชูที่นวมนะเดี๋ยวน้ำเงินนะ ยอดมนุษย์เดินเข้าหาออกแข้งขวาที่หนึ่งโดน แสนเก่งไปมันมาทีนึงเข้าขยับเข้าหาลงในตี แลกกันตี อ้าวขอให้ตีไปเยอะ คนขยันคนผู้ทำคือผู้ชนะ ใครอยู่เฉยๆไม่มีชนะแน่นอน <laughs> อ่า แสนเก่ง แสนเก่งก็ออกอาวุธตั้งรับอยู่ ยอดมนุษย์ก็ไปเตะซ้ายที่หนึ่งเข้าไปวงในตี อ้าวขวาที่หนึ่งครับ ยอดมนุษย์ ยอดมนุษย์เตะถึงไหมไม่ถึงเอามาโอ้ย นะนี่นะครับเด็กใหม่ๆของเรานะครับต้องฝึกฝนนะครับ การออกอาวุธมวยไทยไม่มีไหนในโลกเรา มีที่ประเทศไทยนี่แหละครับนี่ชัดเจนที่สุด เตะขวาที่หนึ่งครับโอ้โหยอดมนุษย์นี่รู้สึกว่าเดินไม่หยุดเลย ชื่อบ่งบอกนะครับยอดมนุษย์นะ รูปร่างก็ได้เสียครับพอๆกัน
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบจนเกินไปนะคะยังอยู่ในเกณฑ์ สามสิบหกกิโลกรัมนะคะ
นี่ครับแล้วกำลังน่ารักครับนะ เราก็ไปวงในตีต่อไหมเข้ามาแสนเก่ง การไว้เจอยอดมนุษย์ยอดมนุษย์ล็อกมาแล้วล็อกไม่ตีตีอ้าว คู่นี้นะครับเป็นมวยใหม่ๆครับเราชกกันสามยกนะครับเพื่อจะให้ลูกๆนะครับได้มี การขยับในการชกศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับตอนนี้ฝรั่งมังค่าของเรา นำไปเยอะแล้วนะ เดี๋ยวนี้นำไปเยอะไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการไหว้ล้างไหว้ครูการต่อสู้ศิลปะฝรั่งตอนนี้เก่งหมดยกหมดยกหมดยกที่หนึ่งครับนะ
หมดยกที่หนึ่งนะคะสำหรับพี่เลี้ยงขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่เลี้ยงทั้งสองมุมนะคะให้ได้ใช้ถาดรองน้ำด้วยนะคะ
ครับ
วันนะคะ
มีสามถ้วยนะครับ
ค่ะ
ทำให้เต็มที่นะลูกๆนะให้เกียรติเป็นประธานนั่งนะฮะ รอสักครู่นะครับเราจะมีวิธีการเปิดด้วยนะครับ มาพี่เลี้ยงลง
นักมวยที่ชกลงไปแล้วนะคะให้ไปรับค่าตัวได้ที่บ้านท่านสอทอกอฟนะคะจะอยู่บริเวณตรงข้ามเวทีมวยบ้านสีขาวนะคะ
นะ ยกที่สองเริ่มแล้วทำได้ทำเลยลูก นี่ครับ มุมแดงก็จะเป็น ยอดมนุษย์ต่อคุณน้ำใสนะครับแล้วก็น้ำเงินก็แสนเก่งศิษย์เจ้แดง เด็กเล็กๆของเราก็จะชกกันแบบ
เทศบาลกุดน้ำใสนะคะ ส่งท่านนายกน้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับท่านอาจารย์
ของนายกน้อยของพี่น้อยนะคะ
โอ้
เย็นสบายค่ะ
เทศบาลตำบลกุดน้ำใสอ้าวขอโทษหลายๆนะมันก็ มันยาวผมอ่านสั้นๆนะเนาะ
ท่านนายกน้อยส่งเข้าประกวดนะคะสำหรับยอดมนุษย์มุมแดงนะคะ
เทศบาลกุดน้ำใสนะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ออกมาดูบนเวทีครับทางเทศบาลของเราก็ได้กุดน้ำใสของเรานี่ผลิตนักมวยเยอะนะครับนะ เอามาตีโอ้ลูกนี้อ่ะ ดูความแข็งแกร่งความอ้าวกรรมการสั่งหยุดแล้วครับหมดยกครับทีมมวยหยุดครับทีมมวยครับอ่า ครับก็ดูแล้วนะครับนะ ยอดมนุษย์เทศบาลกุดน้ำใสนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับนะเนื่องจากว่าแสนเก่งศิษย์เจ๊แดงนะครับดูแล้วฝีมืออ่อนกว่านะครับนะอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับกับลูกๆไม่เป็นไรไปฝึกมาใหม่ลูกนะมาฝึกมาใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ